สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคชาพรเพชรศิริ เป็นนักวิชาการสัตวบาล หน่วยงานปศุสัตว์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพัฒนาเขาหินซ้อนนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ หลังจากที่ฝ่ายพ่อแม่พันธุ์นะคะ ได้นำไข่มาส่งที่จุดคัดไข่นะคะ ทางจุด การคัดไข่นะคะ ก็จะทำการคัดเลือกไข่นะคะ ที่มีความสมบูรณ์พันธุ์ มีความสมบูรณ์นะคะ และมีขนาดขนาดน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้ากรัมขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไม่บุบไม่แตกไม่ร้าว แล้วก็ไม่เปลือกบางค่ะ ซึ่งไข่ที่จะนำเข้าฟักนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ อ่า แล้วก็ทำการชั่งค่ะ ให้ได้ขนาด สี่สิบห้ากรัมขึ้นไป แล้วก็คัดเลือกเข้า ตู้ฟักนะคะ ส่วนไข่ที่ มีขนาดน้ำหนักไม่ถึง สี่สิบห้ากรัมนะคะ เราก็จะนำไข่คัดออก นะคะ แล้วก็ไข่บุบเราก็จะไม่เอาเข้าตู้ฟักนะคะ อันนี้ อันนี้คือไข่บุบ กับไข่ ที่มีความสมบูรณ์จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จะมีขนาดที่แตกต่างกัน แล้วก็เปลือกให้สังเกตได้จากสี นะคะ แล้วก็ผิวของมันค่ะ ลักษณะจะมีความเปลือกหนากว่านะคะ ส่วนอันนี้จะมีความเปลือกบางกว่าค่ะ ให้เราให้เราคัดออกนะคะ ซึ่งทำไมเราถึงต้องคัดไข่เปลือกบางออกนะคะ เพราะว่าเมื่อเรานำเข้าตู้ฟักนะคะ มันจะทำให้ อ่าไข่ เน่าได้นะคะ เพราะว่า มันบาง มันสามมันสามารถที่จะทำให้อ่ามีอัตราการเกิดต่ำได้ค่ะ แล้วก็เมื่อเกิดไปนะคะ ลูกลูกไก่เนี่ยมันก็จะเล็ก แล้วก็ไม่มีความแข็งแรง มันก็จะทำให้ ไก่ลูกไก่เนี่ย อ่าไม่แข็งแรงแล้วก็ตายได้ง่ายนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคชาพรเพชรศิรินะคะ เป็นนักวิชาการสัตวบาล หน่วยงานปศุสัตว์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ หลังจากที่ฝ่ายพ่อแม่พันธุ์นะคะ ได้นำไข่เป็ดมาส่งทางจุดคัดไข่นะคะ เราก็จะทำการคัดเลือกไข่ที่ สามารถเข้าตู้ฟักได้นะคะ ซึ่งไข่ที่สามารถนำเข้าตู้ฟักได้นะคะ ก็จะมีขนาดน้ำหนักนะคะ ห้าสิบห้ากรัมขึ้นไปค่ะ อ่า ซึ่ง รูปลักษณะนะคะจะไม่ผิดรูปค่ะ มีมุมป้าน มีมุมแหลมนะคะ เราก็จะเลือกเข้าตู้ฟัก ส่วนไข่บุบ หรือไข่เปื้อนนะคะ เราก็จะไม่นำเข้าตู้ฟักค่ะ อันนี้คือไข่บุบแล้วก็ไข่เปื้อนนะคะ แล้วก็ไข่เปลือกบาง จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่ง จะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ เห็น ว่าจะมี ความเปลือกบาง แล้วก็จะเห็นไข่สีแดงข้างในค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะไม่นำเข้าตู้ฟักนะคะ แล้วก็ไข่ที่มี น้ำหนักที่ไม่ถึง ห้าสิบห้ากรัม แล้วก็จะคัดออกค่ะ ไข่พวกที่ไม่สามารถที่จะเข้าฟักได้นะคะ ก็ถ้าเพราะว่า จะทำให้ ไข่เนี่ยเน่าในตู้ได้นะคะ แล้วก็อัตราการเกิด ต่ำ แล้วก็ไข่ที่เกิดมามันก็จะไม่มีความสมบูรณ์ ไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะทำให้ตายง่ายค่ะ ส่วนไข่ที่ มีรูป ที่ลักษณะที่สมบูรณ์นะคะ ก็จะเข้าตู้ฟัก ซึ่ง เข้าตู้ฟักเราก็จะต้องทำการจดบันทึก นะคะ ว่ามีไข่เข้าตู้ฟักจำนวนกี่ฟอง แล้วก็คัดไข่ของวันนั้นออกกี่ฟองค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราคัดไข่ออกนะคะ เราก็จะนำไข่ที่ได้เนี่ย ที่คัดออกเราก็จะนำไปจำหน่ายค่ะ ส่วน ส่วนที่ เราคัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มีความสมบูรณ์ รูปไข่มีความสมบูรณ์นะคะ เราก็จะนำไข่เป็ดเข้าตู้ฟักต่อไปค่ะ ส่วนไข่ที่ไม่ได้ขนาดนะคะ ก็จะมีขนาดที่น้ำหนักที่ต่ำกว่า ห้าสิบห้ากรัมค่ะ ส่วนไข่ที่สามารถเข้าตู้ฟักได้นะคะ ก็จะมีขนาดที่น้ำหนักมากกว่า ห้าสิบห้ากรัมขึ้นไปค่ะ จะสามารถนำเข้าตู้ฟักได้ ค่ะ หลังจากที่เราคัดไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่นะคะ ที่ได้ขนาด ที่คัดเลือกแล้วนะคะ มาเข้า มาทำการฆ่าเชื้อลมควันค่ะ ซึ่งวัตถุดิบนะคะ มีดังนี้ก็คือฟอร์มาลีน ไซลิงนะคะ แล้วก็ ด่างทับทิมค่ะ ซึ่ง จะใช้นะคะ ฟอร์มาลีน สองซีซี ด่างทับทิม หนึ่งกรัมค่ะ ทำการผสมกัน ขั้นตอนการทำนะคะก็คือ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือใส่ด่างทับทิม ลงไปในภาชนะนะคะแล้วก็ ใส่ฟอร์มาลีน ลงไป ผสมนะคะ คือ เราจะนำด่างทับทิมนะคะใส่ลงในภาชนะ และใส่ฟอร์มาลีนค่ะ ต้องทำการปิดให้ตู้ให้มิดชิดนะคะ ค่ะหลังจากที่ลูกไก่ลงเกิดแล้วนะคะเราก็จะนำลูกไก่ที่ได้นะคะมาสู่โรงเรือนอนุบาลค่ะซึ่ง เราจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะก่อนที่จะนำลูกไก่เข้าสู่โรงเรือนอนุบาลก็คือเตรียมไฟกก เตรียมน้ำเตรียมอาหารแล้วก็เตรียมเทวัสดุรองพื้นนะคะให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำลูกไก่เข้ามานะคะ ซึ่งการเปิดไฟกกนะคะในลูกไก่ระยะแรกนะคะการเปิดไฟกกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเปิดสามวัน นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดเฉพาะ ตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็ แล้วก็ สภาพอากาศด้วยนะคะถ้ามีอากาศ เย็นหรือหนาวนะคะเราก็จะเพิ่ม การแสงสว่างด้วยนะคะส่วนเรื่อง น้ำนะคะเราก็จะต้องมีน้ำที่สะอาด ให้ไก่นะคะแล้วก็ผสมวิตามินให้ลูกไก่ได้ได้รับด้วยนะคะแล้วก็เรื่องอาหารนะคะ เราจะต้องอ่า ไม่ต้องให้อาหารเยอะแต่ให้อาหารบ่อยครั้งค่ะเพราะว่าลูกไก่ระยะแรกนะคะจะต้องได้รับอาหารที่เต็มที่แล้วก็ได้อ่าจะเพื่อที่จะเป็นการเจริญเติบโตให้รวดเร็วค่ะ หลังจากที่เรารับ หลังจากที่ไก่นะคะ เข้าสู่ช่วงอายุหนึ่งเดือนนะคะเราก็จะย้าย ลูกไก่นะคะจากโรงเรือนอนุบาลนะคะมาสู่โรงเรือนไก่รุ่นค่ะซึ่งโรงเรือนไก่รุ่นนะคะเราจะไม่ต้องใช้ไฟกกแล้วนะคะเนื่องจากว่าไก่โตแล้ว นะคะเราก็จะมี การแขวนอาหารนะคะแล้วก็แขวนถังน้ำนะคะซึ่งควรแขวนอยู่ที่ระดับหลังไก่นะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มวิตามิน ละลายน้ำให้ไก่ได้กินนะคะ วิตามินนะคะจะ ช่วยคลายเครียดให้กับไก่ได้นะคะแล้วก็เสริม ให้ร่างกายของลูกของไก่เนี่ยแข็งแรงนะคะ ไก่นะคะระยะนี้นะคะจะให้อาหารสองครั้งก็คือให้เช้าแล้วก็ให้บ่ายค่ะซึ่งจะให้วันละสี่สิบกรัมค่ะ หลังจากที่ลูกลูกเป็ดเกิดแล้วนะคะเราจะต้องเตรียมโรงเรือนให้พร้อมนะคะเพื่อที่จะสำหรับลูกเป็ดนะคะมาอยู่อนุบาลค่ะซึ่งเราจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของไฟกกนะคะแล้วก็เตรียมภาชนะใส่น้ำใส่อาหารนะคะแล้วก็เท วัสดุรองพื้นก็คือแกบนะคะ เทใหม่เลยนะคะแล้วก็ การเปิดไฟกกนะคะควรที่จะเปิดยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะในในสามวันแรกค่ะเพราะว่าช่วงลูกเป็ดนะคะยังไม่สามารถที่จะสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายได้ค่ะจึงต้องเปิดไฟกก หลังจากที่สามวันผ่านไปนะคะเราก็จะ ลด ปิดไฟกกนะคะให้เปิดเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็การ เปิดผ้าม่านนะคะ ให้เปิดเฉพาะเวลาที่ โรงเรือนร้อนนะคะเราต้องเปิดผ้าม่านขึ้นเพื่อที่จะให้มีการระบายอากาศออกค่ะ แล้วก็การให้อาหารนะคะการให้อาหารแล้วก็ควรที่จะให้อาหารบ่อยครั้งแต่ให้ครั้งละน้อยๆค่ะ แล้วก็ควรให้เป็ดกินหมดภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะเพื่อที่ ลูกเป็ดในระยะนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ ต้องการความเจริญเติบโตเต็มที่ค่ะจึงต้องคอย อ่าให้อาหารบ่อยครั้งค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะเลี้ยงลูกเป็ดนะคะได้หนึ่งเดือนเราก็จะนำลูกเป็ดนะคะย้ายมาสู่โรงเรือนเลี้ยงเป็ดรุ่นนะคะซึ่ง โรงเรือนเลี้ยงเป็ดรุ่นนะคะเราจะไม่ต้องใช้ไฟกกแล้วนะคะเพราะว่าเป็ดน่ะโตแล้วนะคะซึ่งในช่วงเช้าถึงช่วงกลางวันนะคะเราจะปล่อยเป็ดนะคะออกไปกินอาหารด้านนอกไปกินน้ำแล้วก็เล่นน้ำด้านนอกนะคะส่วนช่วงเย็นนะคะเราก็จะปล่อยเป็ดนะคะเข้ามา ใน ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เพื่อที่ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่ต้องชื้นแฉะ ทำให้ลูกเป็ดเนี่ยไม่ป่วยได้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดชื้นแฉะก็จะทำให้ลูกเป็ดป่วยและเกิดการตายได้ค่ะ